สวัสดีค่ะทุกคน Wonder Woman by Lida ค่ะ วันนี้นะคะพี่ลิดาจะชวนเพื่อนๆมาทำยาระงับกลิ่นตัวหรือยาระงับกลิ่นกายค่ะ ซึ่งวันนี้ที่เราจะทำนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่แบบนะคะ ก็จะมีแบบนี้ค่ะ ลูกกลิ้ง หรือโรออนนะคะ นี่ แบบครีมนะคะ ไปนี้นะคะเขาก็จะแห้งเลย อุ้ย เดี๋ยวโดนมือ อ่ะ อย่างนี้นะคะ แบบสติ๊ก นี่เหมือนจริงเหมือนจังมากนะคะ แบบบาร์หรือว่าแบบก้อนนะคะ แล้วแต่สะดวกว่าชื่นชอบแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปทำกันนะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ก็หาง่ายมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะมีอะไรกันบ้าง อ๋อ แต่บอกก่อนนะ นะ ว่าสูตรนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่ดาทดลองแล้วนะคะ ปรากฏว่าใช้ได้ผลดีนะคะ เกินคาดเลยค่ะ เกินคาดจริงๆ ไม่เชื่อไปลองทำกันดู ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยบำรุงผิว ให้ผิวชุ่มชื้น ผิวพรรณเต่งตึง กระชับเรียบเนียน แล้วก็นุ่มลื่น ลดอาการอักเสบบวมแดง แล้วก็รักษาโรคเชื้อราด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแป้งข้าวโพด เพื่อนๆจะใช้แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งท้าวยายม่อมก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้หาแป้ง เท้ายายม่อมไม่เจอ ก็ใช้แป้งข้าวโพดแทนนะคะ ซึ่งสรรพคุณของแป้งข้าวโพดเนี่ยค่ะ เขาก็จะช่วยลดความมันให้ผิวสะอาดนุ่มลื่น เรียบเนียน ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ เบกกิ้งโซดา อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ คุณสมบัติของเบกกิ้งโซดาก็ที่รู้กันอยู่นะคะ มีร้อยแปดพันประการนะคะสำหรับคุณสมบัติ ซึ่งสำหรับคุณประโยชน์สำหรับผิวนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องรักษาโรคเชื้อรา ลดอาการคัน ผื่นคันนะคะ ช่วยระงับกลิ่น ทำให้รักแร้ขาวด้วย แล้วก็ผิวเนียนนุ่มลื่นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ Essential Oil น้ำมันหอมระเหยนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้ที่เป็นน้ำมันหอมระเหยตัวจริงแบบของแท้เลยนะคะ นี่ Essential Oil ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะไม่ใช้น้ำหอมทั่วไปนะคะ เพราะว่าอันนั้นจะไม่สามารถที่จะช่วยในการระงับกลิ่นกายได้นะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของน้ำมัน ทีทรี Oil นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้น้ำมันลาเวนเดอร์ก็ได้นะคะ สามารถใช้ทดแทนกันได้ อ่าซึ่งคุณสมบัติของน้ำมัน ทีทรีออยล์นะคะ ก็จะช่วยในการกำจัดเชื้อแบคทีเรีย สาเหตุของกลิ่นที่ทำให้เรามีกลิ่นตัวกลิ่นกายนั่นแหละค่ะ แล้วก็ช่วยกำจัดสิวด้วยนะตัวนี้ ป้องกันเชื้อรานะคะ นี่แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ ลดอาการอักเสบ แล้วก็บวมแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรหนึ่งที่เราจะใช้แบบแค่นี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่เราจะใช้ในการทำยาระงับกลิ่นกายแบบชนิดบาร์หรือว่าแบบก้อนหรือว่าแบบ stick นะคะ เราก็จะเพิ่มนี่นะคะ บีแว็กเข้าไปนี่นะคะ บีแว็กหรือว่าไขผึ้งนะคะ ตัวนี้ซึ่งคุณสมบัติก็ช่วยในการให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นเป็นก้อนแข็งขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีเท่านี้นะ อ่ะเดี๋ยวก่อนทวนอีกนิดนึง มีน้ำมันมะพร้าวนะคะ แป้งข้าวโพด นี่ เบกกิ้งโซดา essential oil แต่ว่าขอเป็น ที ทรี oil นะคะ หรือว่าลาเวนเดอร์ แล้วก็ Bee Wax ค่ะ โอเค เราไปทำกันเลยค่ะ สิ่งแรกเลยที่เราจะทำนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะ อ่า ลูกกลิ้งโรลออนแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะทำแบบนี้ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือนี่ค่ะ นี่ อันนี้คือพี่ดาใช้ของเก่านะคะ ของหลาน เขาใช้หมดแล้ว แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาด ต้มฆ่าเชื้อโรคอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ มีฝาเรียบร้อยนะ ก็เตรียมไว้นะคะ อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบนี้กัน อ่ะ อันนี้พี่ดาเทเตรียมไว้เลยเรียบร้อย อันนี้คือแป้งข้าวโพด เบกกิ้งโซดา น้ำมันมะพร้าว นี่ แล้วก็ ที ที แล้วก็ ทีทรีออยล์นะคะ อันนี้อ่า แค่นี้เองง่ายๆค่ะ มา ก่อนนะ เก็บเอาไปก่อน เริ่มเลย เตรียมผสม จานผสมนะคะ เอ่อ ช้อนตวง ช้อนตวงนะคะ คือเพื่อนๆจะใช้แบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้ อันนี้นะคะ จะเป็นเนี่ยค่ะ จะใช้แบบนี้ก็แล้วแต่นะคะ ความสะดวกจะใช้แบบไหนนะ ที่คนนะคะ ที่คนจะใช้ช้อนคนก็ได้ หรืออะไรคนก็ได้นะ แต่พี่ดาจะใช้ช้อนนี้ก็แล้วกันนะ อ่ะ สูตรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ใช้แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะ นี่นะ สองช้อนโต๊ะ ก่อน ใช้อะไรมาปาดออกก่อน นี่แล้วกัน ปาด หนึ่งช้อน สอง ต่อไป เบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดานี่ใช้หนึ่งช้อน โต๊ะ แต่หากว่า ใครที่ผิวไม่แพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถที่จะเติมเบกกิ้งโซดาเข้าไปอีกได้นะคะ หากใช้สูตรนี้แล้ว ปรากฏว่าเอาไม่อยู่ โอเคก็เพิ่มเบกกิ้งโซดาเข้าไปนะคะ ต่อไปก็เป็น น้ำมันมะพร้าวค่ะ สี่ช้อนโต๊ะ สี่ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราต้องขอทำการเช็ดช้อนก่อนนะ เช็ดช้อนแล้วใส่กิ๊ก ตักไปเลยค่ะ สี่ช้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ทีทรี Oil นะคะ ที ทรี Oil Essential Oil นะคะ ก็ ใส่ลงไป สิบหยด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค คือน้ำมัน ที ทรี Oil นี่คะ เราไม่สามารถที่จะใช้เพียวๆได้นะคะ กับผิวของเรานะคะ เพราะว่าเขาแรงมากนะคะ อาจจะเกิดอาการ แสบร้อนได้นะคะ ต้องมีส่วนผสมลงไปกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมา คนค่ะ คนให้เข้ากัน หืม กลิ่นน้ำมัน ที ทรี Oil เรียกยากเนาะ น้ำมัน ทรี น้ำมัน ที ทรี Oil นะคะ หอม ตลบอบอวนเลยค่ะ ละลายหมดแล้ว เข้าเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะคะ หมดหรือยัง อืม หมดละ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาหยอดใส่อันนี้นะคะ นี่ถอดได้เรียบร้อยนะคะ เตรียมเท อืม เป็นก้อนไหมเนี่ย หมดไหม อืม โอเค อืม หอมมากค่ะ นี่ โอเคเทปเลย โอเคเหลือนิดหน่อย นี่ค่ะ หืม ง่ายไหม กดลงไปเลย อือโอเค เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เนี่ย เหมือนไหม เหมือนเนาะ เนี่ยค่ะ มาละ เนี่ย อืม นี่ค่ะ โอเค เรียบร้อย นี่ ยาระงับกลิ่นกายแบบลูกกลิ้งของเราก็เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งรายการนะคะ โอเค ต่อไปเราไปทำแบบต่อไปค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำแบบครีมนี้ค่ะ ครีมนี้นะคะ นี่ ต่อไปเรามาทำแบบครีมนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเตรียมตลับสำหรับใส่ครีมเอาไว้นะ อ่ะ เตรียม ที่ผสม ช้อนตวงนะคะ สูตรนะคะ เดี๋ยวพี่ดาก็จะแปะเอาไว้ให้นะคะ เริ่มจากแป้งข้าวโพด ค่ะ แป้งข้าวโพดนี้เราก็จะใช้ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไป เบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดา อันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะคะ คือเริ่มตั้งแต่หนึ่งช้อนโต๊ะขึ้นไป จนถึงสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่ว่าใช้หนึ่งช้อนโต๊ะไปแล้วนะคะ ยังมีกลิ่นอยู่ยังไม่หายก็เติมได้นะคะ แต่พี่จะใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะคะ เพราะว่าอันนี้บางคนอาจผิวอาจจะเกิดอาการระคายเคืองได้นะคะ อ่ะต่อไปน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็จะใช้อยู่สามช้อนโต๊ะ เทค่ะอย่างนี้ อ่า ต่อไป Essential Oil เราก็จะเริ่มตั้งแต่หกหยดเป็นต้นไปนะคะหกหยดเป็นต้นไป อันนี้พี่เราจะใช้สิบหยด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าว ไปละ หอมมากเลยค่ะ กลิ่นนี่ฟุ้งกระจาย หลังจากนั้นก็คนค่ะ แต่ถ้าใครชื่นชอบกลิ่นก็จะเพิ่มกลิ่นอีกก็ได้นะคะ กลิ่นหมายถึงว่ากลิ่นของ เอ่อ น้ำมันทีทรีออยล์นะคะ แต่หากใครอยากจะเพิ่มเติมกลิ่นอื่นนี่ก็ไปใช้ สเปรย์ฉีดเองนะคะ อ่ะนี่ค่ะ เนื้อครีมก็จะเป็นครีมออกมา นี่ หากใครต้องการความเข้มข้นกว่านี้ก็สามารถที่จะเติม แป้งข้าวโพดเพิ่มเติมอีกได้นะคะ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ โอเค เสร็จแล้วก็ บรรจุค่ะ อืม กลิ่นน้ำมันทีทรีออยล์ฟุ้งเลย นะคะ บรรจุภัณฑ์ อ่า นี่ค่ะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งสูตรแล้ว โอเค ต่อไปเราก็จะไปดูสูตรต่อไปค่ะ อ่า สูตรสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาทำแบบสติ๊ก อย่างนี้ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ แบบนี้ เป็นบาร์แบบนี้นะ นี่พกพาสะดวก นี่แหละค่ะ เราจะทำแบบนี้กัน แล้วเราก็จะเพิ่มเติมสิ่งนี้ค่ะ เรียกว่าไข่ผึ้งหรือว่า บีแว็กซ์ นะคะ แต่เพื่อนๆก็ต้องเตรียมตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ สติ๊ก นี่สติ๊กนะคะ นี่เตรียมไว้ แล้วก็เตรียมโมหรือว่าพิมพ์นะคะ จะใช้พิมพ์แบบไหนก็ได้ จะใช้พิมพ์แบบนี้ หรือว่าจะใช้เป็น แก้วน้ำพลาสติกอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมเตากันก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะต้องไป ละลายไข่ผึ้งกันก่อนนะคะ อ่า เราก็จะต้มน้ำนะคะ อันนี้เตรียมเตาแล้วนะคะ นี่ ต้มน้ำแบบนี้นะคะ เราก็จะไม่ต้มไข่ผึ้งโดยตรงนะคะ แต่ว่าถ้าบ้านใครมีเตาอบไมโครเวฟก็ใช้เตาอบไมโครเวฟแทนได้นะคะ แล้วก็จะมีที่ รองอีกชั้นหนึ่ง จริงๆมันต้องอันใหญ่นะ แต่ว่า <laughs> พี่ดาวไม่มีค่ะ ก็จะใช้แบบนี้นะ อ่ะ ใส่ ไข่ผึ้งลงไปเลยค่ะ นี่ใช้ไม้สำหรับคนแทน นี่ค่ะ อืมเขาละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะหรี่ไฟอย่างนี้นะคะ อันนี้พี่ดาเตรียม อุปกรณ์ไว้หมดแล้ว อันนี้คือข้าวโพดนะคะ ก็จะใช้อยู่ห้าช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลย เลย เบกกิ้งโซดาใส่ไปหนึ่งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ ใส่ไป ห้าช้อนโต๊ะค่ะ นี่คนให้เข้ากัน นี่ก่อน คนให้เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนจนเขาละลายให้หมดค่ะ โอเค หลังจากนั้น ปิดเตา โอเค เรายกยกลงจากเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ Essential Oil กันค่ะ เหมือนเดิม เริ่มตั้งแต่ หก drop หก drop ก็คือหกหยด ขึ้นไปนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า พี่ดาชอบอันนี้ สิบห้า สิบห้าหยดนะคะ คน เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาหยอดนี่ค่ะ จะมาหยอดกันนะคะ อืม นี่เขาเหลือแห้งติดตรงนี้ เดี๋ยวยังไงก็เพื่อนๆก็ไปขูดออกนะคะ แล้วก็วิธีล้างเนี่ยค่ะ ก็ ต้ม ให้เขาร้อนกับน้ำร้อนนะคะ แล้วเขาก็จะล้างออกได้ง่ายกว่าค่ะ เดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นนะ เดี๋ยวเราก็มาลองแกะดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ อ่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าที่เราทำไปเป็นยังไง แกะดู นี่ เลี้ยวอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ถูทาถูทานะคะ ได้ไปแล้ว แบบบาร์ นี่แล้วก็นี้ แกะดูนะคะ นี่น่ารักเชียว นี่ นี่ ก็เรียบร้อยไปอีก หนึ่งนะคะ อ่ะ แล้วก็ที่เมื่อกี้ สติ๊ก เปิดดูซิ หมุนดูซิ นี่ เป็นเรื่องเป็นราว โอ้โห เลิศ นี่ แล้วที่เราทำไป ก็ก่อนหน้านั้นอันนี้ ก่อนหน้านั้นอะไร โรออน ค่ะ นี่ก็เลิศ อืม แล้วก็นี่ แบบครีม อืม นี่ได้ไปกี่สูตร สามสูตรนะคะ นี่เลย เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เพื่อนๆค่ะ มีสาระไหมคะวันนี้ เพื่อนๆนะคะ ไปลองทำดูแล้วก็ทดสอบกับตัวเองดูนะคะว่าใช้แล้วได้ผลเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อย่าลืมเขียนมาคอมเมนต์ เขียนมาแสดงความคิดเห็น แจ้งให้เพื่อนๆทราบกันด้วยนะคะ แจ้งให้พี่ดาทราบด้วยว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ เราก็จะได้แชร์ความรู้นี้ให้กับ เพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ ชอบชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามพี่ลิดาด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พี่ลิดาก็จะนำสาระน่ารู้แบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ลองทำกันอีกนะคะ เราจะมาทำ ดี ไอ วาย กันนะคะ จะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้พี่ดาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ